สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงไม้ต่างประเทศนะครับ
ครับ
ไม้ต่างประเทศต้นนี้ก็เป็นสนดำนะครับ ซึ่งสนดำต้นนี้นะครับผมก็ได้เลี้ยงมา มานานแล้วนะครับเลี้ยงมาได้สองปีแล้วนะครับจนมันแข็งแรงดีแล้วนะครับ ไม้ต่างประเทศนี้นะครับก็สามารถเลี้ยงในเมืองไทยได้นะครับอยู่ที่เราศึกษาหาความรู้นะครับว่า เขาชอบแดดแบบไหนแล้วก็เขาชอบดินอะไรนะครับเราก็สามารถเลี้ยงในเมืองไทยได้นะครับอยู่ที่เราศึกษานะครับ แล้วไม้ต่างประเทศนี้นะครับก็จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะมีราคาแพงนะครับ เพราะว่าจะต้องไม้ต่างประเทศนี้ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการนำเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่หายากนะครับถือว่าเป็นไม้หายากนะครับ
ต้นนี้สนดำนะ
จึง ครับสนดำครับ ก็จึงมีไม้ต่างประเทศก็จึงมีราคาแพงหน่อยครับ
อายุมากแล้วเนาะอายุเก่าแก่
อายุก็น่าจะสิบปีแล้วนะครับต้นนี้ อายุก็น่า
เอ่อสูงประมาณฟุตหนึ่ง
สูงประมาณฟุตหนึ่งครับ ก็สามารถ
เป็นไม้ที่สวยมากเลย
ครับ
อันนี้ไม้นำเข้าใช่ไหมครับ
ไม้นำเข้าครับ เป็นไม้นำเข้า
โอ้ไม้นำเข้ามา
ก็เลี้ยง
แล้วแล้วเลี้ยงได้ไม่ตายนะ
ก็ได้ครับ ไม่ตายครับเลี้ยงในเมืองไทยได้ครับ
เนี่ยสองปีแล้ว
ผมเลี้ยงมาสองปีกว่าแล้วครับ
แล้วแล้วดินล่ะครับเป็นไง
อยู่ที่เราศึกษาหาความรู้ครับแล้วดินก็ผมก็ใช้ดินอาคาดามะครับดินอาคาอาคาดามะกับหินภูเขาไฟครับ
อ๋อเหรอ อ๋อนี่เป็นดินจากญี่ปุ่น
ครับมันไม่ค่อยชอบแดดจัดมากครับ
ไม่ชอบแดดจัด
มันต้อง อยู่ในที่ใต้สแลมครับ
โอ้ใต้สแลม
ใต้สแลม แล้วก็ใต้สแลมครับแล้วก็ชอบดินมันไม่ชอบดินครับมันชอบหินภูเขาไฟกับดินอาคาดามะครับ
โอ้จะไม่ใช้ดินแบบทั่วไป
ไม่ใช้ดินทั่วไปครับ
โอ้เวลาเลี้ยง
ใช้หินภูเขาไฟกับดินอาคาดามะ
แล้วธาตุอาหารให้อะไรธาตุอาหาร
ธาตุอาหารปุ๋ยใช่ไหมครับปุ๋ยก็ออสโมโคสครับออสโมโคส
ใช่ปุ๋ย อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อออนโมโคสส่วนวัสดุปลูกก็คือดินภูเขาไฟผสมดินคานามะ
วัสดุปลูกก็ ใช่ครับหินภูเขาไฟกับดินอาคาดามะครับ
โอ้นะเพราะนั้นก็เลี้ยงไม่ยากนี่
เลี้ยงไม่ยากครับ
หลัง แล้วรดน้ำยังไงเช้าเย็น
รดน้ำปกติครับเช้าเย็นเลยครับ
โอ
รดเช้าเย็น
้ เอาไว้ในที่ร่มรำไร
อยู่ชอบอยู่ร่มลำไรครับไม้ต่างประเทศ
แดดจัดเลยไม่ได้
แดดจัดไม่ค่อยได้ครับต้องอยู่ลำไรครับ
เออใบจะไหม้
ใบจะไหม้ครับ
นะเพราะนั้นเลี้ยงไปอย่างนี้การตัดแต่งกิ่งแล้วเป็นไงบ้างตัดแล้วแตกไหม
มัน เลี้ยงได้ ตัดแต่งตัดแต่งกิ่งก็ตัดเทียนครับ ก็ต้นสนดำนี่ก็เราต้องตัดเทียนครับมันมีเทียนออกมาอย่างนี้เราก็ต้องตัด ตัดเทียนตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าเราจะให้เราจะ จบแล้วนะครับไม่เลี้ยงไม่เอาขนาดแล้วเราก็ตัดเทียนตรงนี้ครับไม่ให้มันสูงขึ้นไปครับ
โอ้
เพราะว่ามันจะแตกใบที่เทียนนี้ครับนี่ครับเราก็ตัดเทียนอยู่เรื่อยครับประมาณ
มันเป็นเทียนเป็นเป็นเหมือนแท่งเทียน
เหมือนแท่งเทียนครับ
โอ้นี่นี่ผมเห็นแล้ว
ครับถ้าเรา
นี่นี่นี่คุณเอ
ก็เบรกตรงเทียนเนี่ยนะครับแล้วก็
อันนี้เบรกหรือยัง
ยังครับถ้าเกิดเราต้องไม่ต้องการแล้วเราก็ตัด
อ่ะอ่ะลอง อ่ะลองเบรกให้ดู อ๋ออันนี้มันได้ขนาดยัง
ได้ ได้ครับเนี่ยเบรกเทียนตรงนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็แตกรายละเอียดตรงนี้ครับ
อ๋อมันจะแตกออกมา
ถ้าเราตัดปั๊บมันก็จะแตกสองตรงเทียนเนี่ยครับเป็นรายละเอียด
อ๋อแต่ถ้าไม่ตัดมันก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่
ถ้าไม่ตัดมันก็จะไม่แตก
ไม่แตก
ไม่แตกรายละเอียดถ้าเกิดมันมีเทียนตรงนี้ครับ
อ๋อ อย่างเงี้ยเงี้ยตัดออกจะแตกเลยเนี่ย
ครับมันจะมีเทียนให้ออกมาหลายอันครับถ้าเราตัดปุ๊บมันจะทำให้เหมือนกับเราตัดทดแหละครับ
อ๋อครับ
ตัดทดแล้วมันก็จะแตกตรงเทียนเนี่ย เป็นรายละเอียด
อ๋อ นะ
ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะมีเทียนยาวขึ้นไปเรื่อยๆโดขึ้นไป
เออแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นทรงพุ่มไปเราก็ดัดดัดไปใช่ไหม
ครับ
เราก็เลือกกิ่งทิศทาง
เราก็เลือกกิ่งทิศทางครับไปใน
ทาง
ที่เรา
ไปทางที่เราต้องการ
ต้องการเข้าลวดแต่ต้นนี้ยังไม่ได้เข้าลวดครับ
เออโอเคก็เลี้ยงอย่างนี้ไปจนพุ่มใหญ่ก็เลี้ยงไป
เลี้ยงไปครับเราคอยตัดเทียนตรงนี้ครับ
อ๋อแค่นั้นเองการดูแล
ครับ มันดูแลไม่ยากครับ
โอ้เท่านี้เองเนาะ
แล้วก็เด็ดใบเก่าออกครับเด็ดใบเก่าที่มันแห้งแล้วออกครับ
อ๋อตามจากโคนจากโคน
ตาม จากจากโคนนะครับ
นะ
จากโคนแล้วก็
โคน
ให้มัน ใบใหม่เกิดขึ้นมาครับสำคัญอย่างเดียวครับคือว่ามันไม่ชอบแดดครับไม่ชอบแดดจัดมากชอบแดดช่วงเช้าครับ
อืมไม่ชอบ
ช่วงเช้า
ชอบแดดช่วงเช้า
ช่วงเช้าครับแล้วก็ชอบอยู่ ประมาณใต้แสลมนะครับดีครับ
เออนะมันจะชื้นหน่อย
ครับไม่ชอบแดดจัดมาก
โอเคนะครับ
แล้วก็ครับต้นนี้
เป็นไงครับตัวนี้
ต้นนี้ผมก็เปิดแบ่งจำหน่ายนะครับต้นนี้ผมก็เปิดแบ่งถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ
เออ เออราคา
ต้นนี้ผมก็เปิดราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ครับ
แปดพันห้า
ครับ
แล้วแล้วส่งไหมส่งไหม
ไม้ ส่งก็คิดค่าส่งอีกหน่อยนึงครับประมาณอีกสักพันหนึ่งครับ
พันพันเดียวพอ
ครับ ครับเพราะว่า
โอ้ได้ใจดีนะพันเดียวเป็นผมสองพัน
ต้นนี้ผมก็เปิดแบ่งอยู่เพราะว่าต้นนี้มันเป็นไม้อายุน่าจะหลายปีแล้วครับเกินห้าปีแล้วครับต้นนี้ครับ
อืม
เนี่ยครูลงมาดูใกล้ๆได้ครับโคนมันใหญ่แล้วนะครับต้นนี้โคนใหญ่เลยครับ
โคนใหญ่มากเลย
ไม้อายุเยอะแล้วนะครับ
ไม้เยอะๆแต่มันฟอร์มฟอร์มกำลังดี
ครับ
ฟอร์มเล็ก
ฟอร์มมันเล็กครับ โคนอ้วนเลยเนี่ยครับ
เออ นะเอาไปเอาไปเลี้ยงต่อได้
ครับเลี้ยงต่อได้ครับผมเปิดแบ่ง
นะบอกวิธีเลี้ยงไปหมดแล้ว
ครับมันไม่ชอบแดดอย่างเดียวครับไม่ชอบแดดจัดมาก
อืมอืม
แล้วก็ตัดเทียนตรงนี้ครับ
โอเคเลยนะก็บอกสุดท้ายสรุปคือมารับเองจะดี
แล้วก็ใช้หินภูเขาไฟเลี้ยงครับ ครับ มารับเองดีกว่าครับ
นะฮะจะได้ได้สะดวก
ว่าอย่างหนึ่งต้นนี้มันมาเป็นมาอายุเยอะแล้วครับ
ใส่ใส่กระถางสวยนะเอ๋นะใส่กระถางเอ๋เอ๋ก็ใส่กระถางสวย
สนดำ ครับ ครับใส่กระถางแล้วสวยแล้วครับ
เอาละสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเลย
ครับ
นะคุณเอ๋นะเรื่องสนดำขอบคุณคร
ครับขัอบคุณมากครับครับสวัสดีสวัสดีครับครูครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ